มันมันมันจะรอได้ไหมในเมื่อพวกพี่ๆเขากำลังจะถูกยึดทรัพย์อยู่
อ่าธนาคารเขาไม่รอไงครับธนาคารเพราะว่าเราไปกู้เงินจากธนาคารแต่ว่านายกบอกว่าจะรับผิดชอบแล้วก็เขาก็รับสภาพหนี้แล้วที่ไปที่อัยการสูงสุดเขาก็เรียกพี่เฉลิมมาเขาว่าเออหนี้ที่คุณสุข ได้กู้ให้กับคุณเฉลิมเนี่ยตกลงคุณเฉลิมจะทำไงจะให้รับสภาพหนี้ใช่ไหมว่าเป็นของคุณก็ว่าใช่ครับเขาก็มี
มีมี
ลงลายลักษณ์อักษรเซ็นอะไรให้เรียบร้อย
มี ทุกอย่างเรียบร้อยหลักฐานว่าเขารับสภาพหนี้แล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้ถ้าถ้าจะให้พวกพี่ๆเขาไปรอพี่เหลิมฟ้องสมาชิกคนอื่นเนี่ย เพื่อจะเอาเงินตรงนั้นมามามาคืนให้ให้ทางสมาชิกที่กำลังเดือดร้อนเนี่ยพี่มองว่ามันไม่ทัน เพราะธนาคารเขาก็ไม่ได้รอเขาก็ทำเรื่องยึดมาเรื่อยๆทวงถามมาอยู่เรื่อยๆแบบเนี้ย
ใช่
ก็ทีนี้ก็คือ ที่ พี่เขาอยากจะให้ ดำเนินการให้ก็คือชดใช้หนี้ให้เขาหรือไม่ก็ให้พี่เฉลิมรับหนี้จากธนาคารไปทั้งหมด เพื่อที่เขาจะได้ไม่เดือดร้อน ที่กำลังจะถูกยึดทรัพย์
วงเงินเท่าไหร่คะทั้งหมด
ก็คนหนึ่งก็สองแสนห้าสี่แสนห้า
ตอนนั้นเจตนาที่ไปกู้ให้พี่เฉลิม เจตนาพี่เฉลิมบอกให้ไปกู้เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าเอ่อเงินเงินในในกลุ่มออมทรัพย์สจทเนี่ยขาดสภาพคล่องไม่มีออกไปให้สมาชิกคนอื่นกู้ ก็เลยเป็นเป็นที่มาของการว่าพี่เฉลิมบอกว่าให้ให้คนที่เครดิตดีเนี่ย ไปกู้ให้หน่อย เพื่อที่เอาเงินเนี้ยเข้าเข้ากลุ่มออมทรัพย์ แล้วก็มาให้สมาชิกคนอื่นกู้
แล้ว แล้วพวกเราอยู่ในกลุ่มออมทรัพย์ได้กู้ของออมทรัพย์ด้วยไหมคะ
คือพวกพี่เขาไม่ได้อยู่ใน
ผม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 อยู่ในในกลุ่มได้อู้ให้ได้กู้ให้เขาครับ
ค่ะ กู้ให้เขาแล้วได้กู้จากออมทรัพย์อีกทีไหม
อ่าไม่ได้กู้ครับ เพราะว่า เขาบอกผมว่าถ้าวันหลังถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถมากู้ที่กลุ่มได้มันจะง่ายกว่าถ้าเราอยู่ๆเราไปกู้ที่ออมสินมันจะยากมันจะไม่ได้แต่นี้ผมไปกู้เนี่ยผมไปกู้ให้แกเนี่ย ประมาณสิบนาทีได้มาแล้วผมได้มาปั๊บผมก็เอาไปยื่นให้คณะกรรมการที่นั่นเลยเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็เห็น ว่าวันวันหนึ่งมีแต่พวกเราทั้งนั้นไปกันสามสิบสี่สิบคนไปไฟกันไม่รู้ว่าใครเป็นใครทั้งๆที่ไม่ไม่รู้จักกันเลยแต่เขาให้ไขว้ไขว้กัน
คือแบบนี้
ได้คนละหมื่นสองหมื่น
ทางเขาจะจะจะกู้กู้ค้ำกันสามคนใช่
นี่ครับ
ค่ะ
ไหมคนที่หนึ่งค้ำคนที่สองคนที่สองค้ำคนที่สาม แบบเนี้ย มันก็จะไขว้กัน มันก็กลายเป็นวัวพันหลักอะ
อืม
แล้วทีเนี้ย คนที่มาเนี่ยที่เขาจับมาไขว้กันเนี่ย คืออย่างพี่สุขเนี่ย ไม่รู้จักกับพี่คนที่สองเลย คนที่สองก็ไม่รู้จักกับคนที่สามเลย คือทางธนาคารเตรียมเอกสารไว้ให้หมด แล้วเวลาเซ็นคือเขาก็ไม่ได้เจอหน้ากันเลย มันเป็นแบบเนี้ย
เซ็นทิ้งเอาไว้บามเช่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ แล้วพออีกคนมา พอคนที่สองมาก็มาเซ็นให้มาเซ็นให้คนนี้ คนที่สามมาก็มาเซ็นให้คนนี้ ก็คือสามคนจบ ได้เงินไปโดยที่พวกพี่เขาไม่ได้รู้เรื่องธนาคาร จ่ายเงินมาปุ๊บก็เอาให้พี่เฉลิมไปเลย
เฉลิมพี่เฉลิมไปยืนรอรับที่ธนาคาร
ใช่
ในทุกๆวันเหรอคะกี่วันจบ
ใช่ไหมพี่
ไม่เขาเขาจะส่งมีมีตัวแทนในกลุ่มเขามีสิบสิบกว่าคนไง
ค่ะ
อ่าแต่วันนั้นพี่เฉลิมไม่ได้ไปมีพี่อีกคนหนึ่งแต่ผมจำชื่อไม่ได้คนอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนหนึ่งอ่ะ
มนตรี
ไม่เป็นไรนึกชื่อไม่ออก
อ่าคนนั้นคนนั้นไปคนนั้นไปเขาแต่ละแต่ละวันเขาจะพาไป เป็นสิบอ่ะ ไปก็ไปกู้กู้ก็ให้เขาบางคนกู้สองแสนแต่กู้มาปั๊บเขาก็ เอาให้แสนหนึ่งอีกคนก็ไว้แสนหนึ่งเขาก็พอเขาได้เอาไปใช้แต่เขาก็ผ่อนชำระ เอามาให้ทางกลุ่มแต่ทางกลุ่มพี่เฉลิมไม่ได้ไปจ่ายธนาคารธนาคารก็ต้องมาฟ้อง
เนี่ย
กลับเอา
คนที่
คือตามเอกสารก็ต้องมาฟ้องพวกพี่เขา
ของเขาครับ
โอเค
ทุกวันนี้ก็แผนกสินเชื่อเขาจะโทรมาถามคุณสุขคุณจ่ายยังเอ้าโอ้ผมไม่จ่ายครับเพราะว่าผมได้คุยกับพี่เฉลิมแล้วว่านี่ตัวนี้พี่เฉลิมรับสภาพหนี้แล้ว ว่าเขาจะจ่ายให้ผมผมเคยไปศาลลำปางเหมือนกันเขาก็บอกว่าอย่างอย่างอย่าง กรณีสามพันสี่พันเหลืออยู่แค่สองพันเนี่ยพี่เฉลิมก็ไปกับผมว่าเออสุขรับสภาพไปนะเดี๋ยวแค่สองพันนึงพี่จ่ายเอง ไม่เคยจ่ายให้ผมเลยมีเจ้าหน้าที่โทรมาทวงผมบอกว่าคุณจ่ายอย่างผมผมก็บอกว่าผมไม่จ่ายเพราะผมไม่ได้เอาสักสลึงเลยพี่เฉลิมเขารับสภาพแล้วอะไรแบบนี้ครับ
สรุปคุณเฉลิมรับสภาพหนี้ทั้งหมดหรือยัง
ครับ
รับแล้ว
เก้าคนที่ผมไปอ่ะรับแล้วแต่อีกหลายคนอ่ะเขายังติดต่ออะไรไม่ได้เขาก็ เขาก็ยังไม่ได้รับแต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้เขาก็มีหนังสือมาฟ้องร้องอยู่
ตอนนี้ตอนตอน ตอนนี้ของพี่เก้าคนเนี้ยคือทำเรื่องฟ้องศาลแล้ว
อ่า ขึ้นสู่
ศาลมีคำพิพากษามาแล้วว่าให้พี่เฉลิมเนี่ยชดใช้ ตามเอกสาร แล้วก็อีกสิบกว่าคนที่ยื่นมาใหม่เนี่ยกำลังทำเรื่องขอใช้กองทุนในการฟ้องอยู่
โอเคมีทั้งหมดกี่คนคะที่เป็นผู้เสียหาย
เอ่อถ้าเอาจริงๆรวมจริงๆมันก็ร้อยกว่าคนนะ
มูลค่าหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ น่าจะหลายล้านอยู่ กู้ตัวต่อตัวอย่างเงี้ยถูกป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเวลาเวลาที่ไปกู้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเอากลุ่มออมทรัพย์นี่นะไปกู้ ถ้าถ้าถ้าเป็นของกลุ่มออมทรัพย์ถ้าบอกว่าเอากลุ่มออมทรัพย์ไปกู้เนี่ยโอเคแบบนั้นน่ะใช่อย่างที่น้องพูด ถูกป่ะแต่อันนี้มันไม่ใช่คือมันเป็นการกู้ตัวต่อตัว
เข้าใจ
ไม่ได้ผ่าน
เอาหรือว่าบางคนก็จ่ายไปกับผ่านธนาคารไปแล้วแบบนี้ธนาคารเขาก็รู้อยู่เหมือนกันว่าพวกเราจ่ายไปแล้ว แต่เราก็รับสภาพนี่เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็มา มาเซ็นอะไรเรียบร้อยแล้วแบบนี้เออรู้กันนะ
ไม่เก็บค่าใช้จ่ายพี่แต่ว่าหนูพอจะช่วยค่าน้ำใจได้เล็กน้อยนิดนึงเป็นค่าเสียเวลาให้หน่อย
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ไม่เป็นไร
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ตัวแทนรับสองคนนะโอเคนะแล้วก็ไปเฉลี่ยกันเองนะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอันนั้นไม่ได้ติดไม่ติด ไม่ติดทุกคนไม่ติด ขอแค่ได้รับความช่วยเหลือ
ผมหาคุยพี่ ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าบ้านผมไปหาให้ ได้เนี่ยกำลัง นะถ่ายถ่ายอยู่ครับ เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปกลับรถแล้วก็ เดี๋ยวพี่พี่เขาจะไปอยู่ข้างหน้ารอไม่ใช่เหรอ
โอเค ได้ ถึงโลตัสแล้วเหรอคะ
ยังไม่ถึงไงข้างหน้าโลตัสเขาบอกว่า ให้เราจะรอเดี๋ยวเขาจะไปตั้งกล้องตรงนั้น
โอเคได้
เราเดี๋ยว
ระวังรถนะคะ